อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24 แมนซิตี้เตรียมตกบัลลังก์เปิด 5 เหตุผลอาร์เซนอลจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ กำราบแมนซิตี้ได้สำเร็จ เกมที่อาร์เซนอลเจอแมนซิตี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการตัดสินแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว โดยแมนซิตี้เอาชนะได้ทั้ง2นัดในช่วงท้ายฤดูกาล นัดแรกแมนซิตี้บุกมาถลุงอาร์เซนอลถึงเอมิเรตส์สเตเดียม 3-1 ก่อนกลับไปถล่มที่เอทิฮัดสเตเดียม 4-1 ในเดือนเมษายน อย่างไรก็ตามการเจอกันในปีนี้กลายเป็นอาร์เตต้าที่ทำทีมต่อกรได้กับอดีตนายเก่าได้อย่างยอดเยี่ยม เริ่มตั้งแต่เอาชนะการดวลจุดโทษในศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ก่อนมาชนะเกมลีกได้สำเร็จนับเป็นครั้งแรกในรอบ 8 ปีหรือตั้งแต่เดือนธันวาปี 2015 แน่นอนเรื่องดังกล่าวถือเป็นปัจจัยสำคัญที่จะตัดสินแชมป์ในฤดูกาลนี้ ไม่ว่าจะด้วยผลงานสภาพจิตใจนักเตะที่ทำให้พวกเขาแย่งแชมป์จากแมนซิตี้มาครองได้แบบสมใจอยาก ฤดูกาลนี้บรรดาแนวรุกอาร์เซนอลไม่มีคนใดคนหนึ่งที่แบกความหวังในการทำประตู โดยประตูของกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ในเกมกับแมนซิตี้ทำให้เขาเป็นผู้เล่นคนที่ 9 ของทีม ที่ทำประตูในลีกให้อาร์เซนอลในฤดูกาลนี้ เรื่องดังกล่าวมันแสดงเห็นว่าอาร์เซนอลไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งในการทำประตู โดยเฉพาะ 2 กองหน้าอย่างกาเบรียล เฆซุสและเอ็ดดี้ เอ็นเคเทีย ผลงานยังไม่เข้าฝักยิงรวมกันไปเพียงแค่ 3 ประตูเท่านั้น นอกจากนี้ในเกมสำคัญกับแมนซิตี้ในยามที่พวกเขาขาดแกนหลักอย่างบุคโยซาก้าดาวซัลโวของทีมที่ยิง 4 ประตู ยังสามารถเอาตัวรอดเก็บ 3 แต้มสำคัญและพิสูจน์ให้เห็นว่าเดอะกันเนอร์มีแข้งที่มีศักยภาพมากพอที่จะยิงประตูได้ทุกคน มีขนาดทีมที่ใหญ่ขึ้น ปีนี้อาร์เซนอลถือว่ามีทรัพยากรให้อาร์เตต้าเลือกใช้งาน โดยเซ็นสัญญาแข้งใหม่มา 3 รายในช่วงซัมเมอร์ ทั้งดีแคนไรท์ ไคฮาเวิร์ดและยูเลนทิมเบอร์ จากเกมที่อาร์เซนอลเอาชนะแมนซิตี้ 1-0 แม้จะขาดแกนหลักอย่างบุคโยซาก้า แต่พวกเขาก็มีผู้เล่นที่สามารถส่งลงมาทดแทนกันได้ โดยเป็นกาเบรียล เฆซุสที่ถูกขยับมายืนเป็นริมเส้นฝั่งขวา และใช้เลนโดทอสซาเล่นกราบซ้าย ขณะที่ม้านั่งสำรองในแนวรุกมีกาเบรียล มาร์ติเนลลี่ เอมิล สมิธโร ฟาบิโอ วิเอล่า และฮาเวิร์ดซึ่งมันทำให้อาร์เตต้ามีผู้เล่นหมุนเวียนมากขึ้น ทั้งในการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีก รวมถึงทดแทนผู้เล่นตัวหลักที่บาดเจ็บได้ด้วย ดีแคนไรท์ จิ๊กซอว์ที่ถูกนำมาเติมเต็ม การที่อาร์เซนอลทุ่มเงินคว้าดีแคนไรท์มาร่วมทีมสถิติสโมสร 105 ล้านปอนด์ดูจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าอย่างยิ่ง หลังเจ้าตัวโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่น คุมแดนกลางได้อย่างหมดจด แม้ในซีซั่นก่อนอาร์เซนอลจะมีคู่กลางอย่างโทมัส ปาเตและกรานิต ชาก้าที่ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม แต่ทั้งคู่ก็มีช่วงเวลาที่ฟอร์มหลุดเช่นกัน ซึ่งการมาของดีแคนไรท์จะทำให้อาร์เซนอลมีความสมดุลมากยิ่งขึ้น บทเรียนอันล้ำค่า ฤดูกาลที่แล้วอาร์เซนอลใกล้เคียงที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครอง แต่สุดท้ายมาพลาดช่วงท้ายฤดูกาลโดยแมนซิตี้แซงขึ้นจ่าฝูง แล้วก็นำรวดแบบม้วนเดียวจบชวดแชมป์ไปอย่างน่าเจ็บใจ อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าว มันก็ทำให้เด็กๆของอาร์เตต้าได้บทเรียนครั้งใหญ่ และน่าจะเป็นประสบการณ์และความนิ่งมากขึ้น ในการก้าวมาประสบความสำเร็จในฤดูกาลนี้ สาวกแมนซิตี้ระบาย อัดแฟนบอลหญิง อาร์เซนอลหลังแพ้ 2 นัดติด สาวกแมนซิตี้ระบายอารมณ์ อัดแฟนบอลหญิงอาร์เซนอลหลังแพ้มา 2 นัดติด ควันหลงจากเกมที่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะแมนซิตี้ด้วยสกอร์ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา หลังจบเกม มีคลิปที่ถูกพูดถึงบนโลกออนไลน์ เป็นคลิปที่เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยกำลังรุมล้อมแฟนบอลรายหนึ่ง ซึ่งแฟนบอลรายนั้นเป็นกองเชียร์อาร์เซนอลเจ้าบ้าน หญิงสาวที่ถูกแฟนบอลแมนซิตี้ทำร้ายและได้รับบาดเจ็บจนมีรายงานว่าแฟนบอลอาร์เซนอลสาวรายนี้ต้องนั่งวีลแชร์ทันที และมีแฟนบอลเข้ามาคอมเมนต์ด่ายับเยินใต้คลิปนี้อีกด้วย สถานการณ์ของแมนซิตี้เริ่มไม่สู้ดีนักหลังแพ้มา 2 เกมติดในศึกพรีเมียร์ลีกมี 18 คะแนน รั้งอันดับ 3 ตามหลังจ่าฝูง ทั้งท็อตแนมฮอสเปอร์และอาร์เซนอลซึ่งยังไม่แพ้ใครตลอด 8 นัดอยู่ 2 คะแนนเท่านั้น